ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่ะ
แล้วก็นี่คืออาชีพผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
แล้วก็สำหรับสมาชิกผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ผมก็มีส่วนตัวเจ้านายคุงครับผมยังไงก็ฝากขอขอบคุณช่องเจ้านายคุงด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะครับ
แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะอ่ะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นจากสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีเอ่อป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ผมขอเวลาอีกสักนิดนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ขึ้นมาแล้วรู้สึก ชอบหรืออยากติดตามก็สามารถจะกดติดตามได้ครับผมนะฮะอ่ะ ก็ชอบก็กดไลค์นะฮะถ้าเกิดชอบมากๆอยากดูผลงานผมต่อก็กดติดตามได้ครับผมเผื่อจะได้ดูผลงานผมเพิ่มเติมนะครับโอเคนะแล้วก็ขอบคุณแอนิเมชันเนี่ยจากช่อง เจ ที เอช ด้วยครับผมนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องเขาด้วยละกันนะฮะก็ตอนนี้ก็มารับชมคลิปผมกันจริงๆสักทีนะครับไปเลย โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham ที วี นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้จะมาทำคลิปของผมพาชม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสามจุดยี่สิบ Beta ครับผมนะฮะหรือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสามสิบจุดยี่สิบ Build ที่หนึ่งครับผมเย่ๆครับผมก็มาแล้วนะฮะ ก็ตกใจเหมือนกันมันมาได้ไงหลังจากที่แล้วไม่ได้ออก beta มาทีนี้ก็เลยออกเป็นสามสิบมาเนาะทีนี้ผมขอเข้าไปดูในส่วนของตัว setting กันสักหน่อยว่ามีอะไรครับผมนะฮะจะไปดู How to play ครับผมนะฮะแล้วก็ What new นะฮะอ่ะว่ามีอะไรมาใหม่บ้างครับผม
โอเค ทีนี้ก็ผมนี่ก็เป็น changelog ของ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสามจุดยี่สิบ Beta ครับผมนะ ข้างบนเกมมีหัวข้อไว้ข้างล่างเขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสามสิบจุดยี่สิบ Beta โดยเราได้ทำการแก้บั๊กที่สำคัญสำคัญในสัปดาห์นี้ครับผมนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อ่าน changelog เต็มๆไปอ่านได้ที่ aks slash minecraft beta แล้วก็หากคุณต้องการดูบั๊กก็โปรดไปหาได้ที่ bug dot mojang dot com แล้วก็เขามีบางส่วนจะเป็นไฮไลท์ให้เราดูกันครับผมนะครับนี่อันแรกก็คือในส่วนตัวปรับให้ light block ครับผมนะฮะ ก็คือถ้าเกิด เราสามารถที่จะเอ่อทุบ light block ออกได้ถ้าเกิดว่าเราถือ light block อีกอันหนึ่งอยู่ครับผมเดี๋ยวรู้ light block เป็นไงใครไม่รู้จักนะฮะอ่ะ ต่อมาครับผมนะครับเราสามารถที่จะปรับแสงสว่างของ light block ได้ครับผมนะครับโดยการติ๊กนะฮะอ่ะคลิก คลิกขวานะฮะถ้าเป็นใน Java ถ้าเป็นใน Bedrock เนาะแล้วก็ต่อมาผม Skeleton Army ครับปรับให้เหมือนในส่วนของตัวเออ Bedrock นะผมเวลามันเล็งนะฮะแล้วก็มีการปรับ เอ่อให้ Ghast กับ Magma Cube เนี่ย spawn ได้เออไม่ได้ไม่ได้เกิดในที่เล็กๆกับผมนะครับต้องต้องใช้ที่กว้างๆถึงจะเกิดได้แล้วก็มีการปรับเอ่อ medium size ของ large block large block เอ้ยกับ hitbox ของ medium hitbox ของ slime ไอ slime magma cube นะฮะอ่ะในขณะของกลางเนี่ยให้ใหญ่ขึ้นครับผมจะได้ตีง่ายๆขึ้นเนาะ แล้วก็เราโดนตีได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะเออ แล้วก็เขียนว่าเขาเขียนว่าโปรดจะเอาไว้ด้วยว่าโลกที่เปิดใน beta build นี้จะเปิดใน build ที่แล้วไม่ได้ พวกเราแนะนำให้คุณคอยสำรวจโลกก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วยเพราะใน beta เนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้เฉพาะผู้ที่อยู่ใน beta build เดียวกันเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้ใน beta ผู้เล่น Android สามารถเข้าร่วม beta ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ Xbox One กับ Windows เนี่ยสามารถเข้าร่วม beta ที่แอป Xbox Insider Hub ซึ่งตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ครับผมทั้ง Windows สิบ ทั้ง Xbox เลยครับผมนะฮะ
โอเคผมกด continue ไปเนาะ โอเคล็อกขึ้นมาซ้ำครับผมนะฮะ ทีนี้ สิ่งที่ผมสังเกตครับผมตอนเข้ามาหน้าใหม่เนี่ย คือผมไม่ได้สังเกตหรือเปล่ามันมีไอ้รูปขวดตรงนี้ครับผมนะซึ่งผมไม่รู้ขวดนี้คืออะไรครับผมอ๋อขวดนี้คือ achievement เองโอเคเนาะ มันคือขวดแต่บอกนะว่าถ้าเกิดว่ามันเต็มเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำ achievement เรื่อยๆเนี่ยน้ำในขวดจะเต็มหรือเปล่านะฮะน่าสนใจเหมือนกันครับผม อันนี้ก็ achievement เนาะนะฮะตรงขวดนะผมนะฮะโอเคแล้วผมก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะฮะโอเค ทีนี้ผมขอไปเช็คในส่วนของตัว Marketplace สักหน่อยครับผมเหมือนตอนนี้อะไรกำลังตีเบสบอลอยู่ครับผม ไปเช็คหน่อยซิเกิดอะไรขึ้นผู้ชมครับ โอเคครับผมนี่ map ใหม่ชื่ออะไรเนี่ย Home Run Derby ครับผมนะฮะ map เสียตังค์เนาะ โอเคดูซิมีอะไรบ้างนะ Lava Escape มีอะไรฟรีบ้างไหมนะ ยังไม่เห็นผู้ชมฮะอีกหน้าหนึ่งอะ โอเค เหมือนในตรงนี้จะไม่ขึ้นของฟรีเนาะเดี๋ยวไปดูตรง new ดูมีอะไรบ้างผู้ชมครับ ตรง new ของผมนี่มีอะไรเนี่ย Futuristic City อันนี้อะไร Dress Up เหรอ คืออะไรอ่ะ แต่งตัวหรือเปล่านะ ถ้าเกิดมันแต่ง custom ได้นี่บอกเลยว่ามันจะเฟี้ยวมากผู้ชมครับ ไอ้ยะร้านเสื้อผ้า เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งเว้ยโอเคทีนี้ดูซิว่ามีอีกไหมผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บ ซี อ ของผมนะฮะมันไม่ได้บอกจำนวนที่เท่าไหร่ให้ตายเหอะแมกนัมนะฮะ โอเคมี อี Skyblock เออ เหมือนคู่แข่งจะเยอะเนาะ Skyblock เนี่ย ไอเนี่ย anthem what เอาซิโร่ในลาวาผมเผื่อใครสนใจก็นั่นแหละ ไปเช็คได้เนี่ย Modding to Advanced Emery what the heck เอาแบบพรุ่งนี้ขายด้วยอ่ะดูรีวิวหน่อยดิรีวิวก็ไม่ค่อยชมฮะอันนี้เป็น command ได้แหละผมว่า โอเคทีนี้ โอเคคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องจะบอกอีกหนึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากจุดนี้ครับผมนะจะเป็นจุดที่ผมทำการอัดใหม่เนื่องจากว่าผมทำ footage ตรงช่วงพัสดุของสโตหายไปสักพักหนึ่งเลยผู้ชมครับอันนี้ก็ต้องมาอัดใหม่ทั้งนั้นของบางอย่างที่มันขึ้น new หรือไม่ขึ้น new ก็ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจำได้อยู่มีอะไรที่มันมาใหม่บ้างนะฮะโอเคอันนี้ตรง skin pack ก็ผมก็มีอยู่เพราะอันนี้มันไม่ได้บอกจำนวนเหมือนกันบอกเท่าไหร่คุณผู้ชมครับอ่ะก็ต้องเดาเองผู้ชมครับ อันนี้พวก skin บล็อกลงหนนะต้องเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆลงมาก็จะมี skin pack อีกก็ผมแค่เน็ตผมยังไม่โหลดเห็นไหมฮะนี่โหลดมาแล้วก็จะมี skin pack เพิ่มเติมเผื่อใครสนใจก็แวะมาดูได้ครับผม skin pack ยังไม่ดูอะไรมากต่อมา texture pack ครับผมจริงๆมันมีสองอันใหม่ครับผมก็อันแรกก็ในส่วนของตัว Alien World ครับผมโลกเอเลี่ยนนะฮะอ่ะเป็น texture pack แนว เอาชีวิตรอดครับผมเปลี่ยนให้โลกเราในกลายเป็นโลกแบบเอาชีวิตรอดในยุคเอเลี่ยนครับผมนะครับเป็นองค์ตาให้กลายเป็นเอเลี่ยนครับผมเห็นไหมฮะวัวสามตาไก่ หลายตาหมูตาปลาพิกคืออะไรอะไรเงี้ยนะฮะเห็นไหมฮะใน Nether ก็จะเปลี่ยนไปครับผม นี่นะครับ นี่ผมว่าไอ Demogorgon นี่คือ Enderman หรือเปล่าน่าจะใช่นะแล้วก็ไอ skeleton เนี่ย ก็น่าจะเป็นเหมือน Xenomorph ปะ อืมน่าจะใช่นะฮะ ซอมบี้หรืออะไรสักอย่างคุณผู้ชมมันตัวอะไรแปลกๆเอเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะนี่ใครสนใจก็มาเช็คดูได้ครับผมนะครับคะแนนค่อนข้างโอเคอยู่สิบเก้าครับผมนี่เกือบเกือบห้าดาวเลยนะฮะอ่ะถือว่าโอเคอยู่ครับผมต่อมาอันหนึ่งอันใหม่ก็คือในส่วนของตัว Anthem นะฮะอ่ะ Anthem Steampunk ครับผมนะฮะก็เป็น texture pack แนวธีมยุคเครื่องจักรไอน้ำคุณผู้ชมครับเผื่อใครสนใจเนี่ยก็มาดูได้เหมือนกันครับผมนี่นะฮะอ่ะก็ จะเป็นเหมือนยุคเครื่องจักรไอน้ำนะครับ ก็เลยว่าก็เป็นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่คุณผู้ชมครับนี่นะฮะใครสนใจก็มาเช็คดูได้ตอนเนี้ย คะแนนยังไม่มีการให้คะแนนในตอนนี้ก็สำหรับในส่วนของตัวเอ่อ texture pack ตัวนี้ครับผม ต่อมาครับผมผมขอไปเช็คในส่วนของตัว Education หน่อยว่ามีของฟรีอะไรไหมผู้ชม ผมขอไปเช็คหน่อยละกันว่า Education เนี่ย มีอะไรของฟรีอะไรใหม่บ้างผู้ชมครับอ่ะ ซี อ ผู้ชมครับ มันก็ไม่ได้บอกจำนวนด้วยนะตอนนี้รู้สึกเซ็งๆนิดนึงผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นของผมปรากฏว่าผมมาถ่ายดูแล้วปรากฏว่าก็ อืมอันนี้ไม่มั่นใจว่าผมพามาดูหรือยังนะอันนี้ อันนี้คือผมพามาดูแล้วแน่เลยนะฮะไอ Philippine Danger แล้วผมอันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบที่ผมพามาดูหมดแล้วมั้งนะฮะเนื่องจากว่ายังไม่มีของใหม่นะฮะอ่ะในตอนนี้ผู้ชม โอเคเนาะข้างล่างก็ อะไรของมันนี่แหละผมก็เพื่อใครสนใจก็มาเช็คดูได้ละกันนะฮะ Creator Highlight Everything จาก Minecraft Official นะฮะ Episodic แนว Episode อะไรเงี้ยนะฮะเผื่อใครสนใจก็มาเช็คดูได้เหมือนกันผู้ชมฮะ โอเคทีนี้ผมขอไปเช็คในส่วนของตัวโปรไฟล์สักหน่อยผู้ชมครับนี่ โปรไฟล์เนี่ยครับผมนะครับตรง feature item เนี่ย จริงๆมันมีของใหม่และเป็นของฟรีประมาณสองชิ้นนะฮะซึ่งผมทำการกดรับไปแล้วนะครับอ่ะมันก็คือในส่วนตัวถุงมือ เอ็ม แอล บี ครับผมเดี๋ยวมันจะไป เดี๋ยวมันเนี่ยจะไปขึ้นไอตอนที่ผมไปกดรับมัน delay ครับผมนะทุกตัวนี้มันหายไปนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของในหมวดของถุงมือผู้ชมครับ เป็นของฟรีนะครับปึ๊บ อ่าโอเคสไตล์เนาะแล้วก็เป็นอ่ะกลบนะครับ นี่ครับผมนะครับสองอันนี้ครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นถุงมืออันใหม่ผู้ชมครับนี่นะฮะถุงมือ เอ็ม แอล บี ครับผมนะฮะเพราะว่า เอ็ม แอล บี ในช่วงตอนนี้ก็เอาเกมมาลงในเอ่อ Xbox Game Pass นะฮะอ่ะ ก็ปกติมันอยู่ของ PlayStation ไงแล้วมันวาร์ปมาลง Xbox Xbox ก็เลยน่าจะจัดจัดเลยนะฮะก็เอามาแชร์ลง Minecraft ด้วยครับผมเพราะว่า Minecraft เองก็เป็นหนึ่งในเกมของ Microsoft ไปตอนนี้ผู้ชมฮะอ่ะก็เลยมีถุงมืออันนี้มาให้ซึ่งมีสองข้างครับผมซ้ายกับขวานะครับรับฟรีได้นะจ๊ะ จบๆแล้วก็เรามาดูของ feature เพิ่มเติมกันหน่อยละกันผู้ชมครับนี่นะฮะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนของตัว ชุดมังกรน้ำแข็งครับผมต่อมาอันนี้เป็นเออจะเป็นหมัดไฟครับผมนะฮะหมัดไฟวิญญาณ อันนี้เป็นปีกมังกรซึ่งติดผ้าคลุมเดี๋ยวให้ดูแล้วกันเป็นยังไงทีหลังนะโอเคแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็น ชุดสลามนะฮะบอกเลยว่าน่ารักนะฮะ มันหันข้างเหรอหรืออะไรผมไม่เข้าใจ skin นี้นะมันเหมือนมันหันข้างตลอดเวลาผู้ชมผมงงเหมือนกันนะฮะอ่ะ ผมเป็น skin ปุ๊บอันนี้ก็เป็นหัวไฟครับผมนะฮะหัวกะโหลกไฟ อันนี้ชุดไซไฟเหมือนชุด Halo ผู้ชมฮะคล้ายๆอยู่เนาะ จะเกม Halo ต่อมานี้เป็นแค่มุมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูนะฮะอ่ะแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นเอ่อหาง หางหนอนนะฮะ อันนี้เป็นหน้า emote แลบลิ้นนะฮะอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นเออเหมือนเท้าไฟนะฮะไฟวิญญาณผู้ชมครับนี่นะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมไม่ได้ผมถอดผ้าคลุมหลังแล้วเป็นยังไงครับผมนะฮะอ่ะ โอเคที่ผมก็ไปลองถอดไอ้ผ้าคลุมออกครับผมนี่ก็เป็น skin นะฮะนี่ปีกมังกรครับผม อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน ขาแมงมุมครับผมนะฮะบอกเลยว่าอย่างเท่ผู้ชมคุณผู้ชมชอบแล้วผมก็ น่าสนใจพอสมควรครับผมนะครับโอเคทีนี้ผมจะกลับไปใช้ skin ผมละกันนะฮะอ่ะทีนี้ดู emote emote มีท่าใหม่ไหมครับผมเหมือนจะมีท่าใหม่ครับผม เป็นท่าในส่วนของเออ slime ครับผมนะฮะเข้ากับชุด slime ได้เลยนะฮะชุดออกจะน่ารักนะฮะอ่ะ แล้วก็มีอันนึงเป็นท่าเออ split ครับผมนะเป็นท่าเต้นแยกขาผมนะฮะ อ่าโอเคครับผมนี่ก็เป็นท่าใหม่ครับผม ผ้าคลุมนะฮะดูผ้าคลุมมีมาใหม่ไหมก็มีแค่สองผืนนี้เหมือนเดิมผู้ชมครับนี่นะฮะอ่ะโอเคครับผม ทีนี้นะครับผมจะลองไปดูในส่วนของตัว Play Beta ครับผมเป็นอะไรผู้ชมครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดใช้ฟีเจอร์ของ Beta ครับผมก็อย่าลืมเปิดเอ่อฟีเจอร์เอ่อ Cape and Clip ด้วยครับผมนะฮะอ่ะก็อย่าลืมเปิดตัวนี้ด้วยครับผม เผื่อใครอยากใช้ฟีเจอร์นี้เนาะแล้วก็เออทีนี้จะไปใช้ส่วนของตัวเอ็นสักหน่อยครับผม friend นี่ก็มีคน on แต่ว่าเขาเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสิบ กันนะฮะซึ่งผมเป็นจุด สามสิบนะซึ่งช่างมันค่อนข้างห่างพอสมควรครับผมช่างมันเถอะขี้เกียจ โอเคขอบคุณ โอเคทีนี้ผมขอไปใช้ส่งตัวเซิร์ฟเวอร์สักหน่อยครับผมนะครับนี่เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆครับผมนะฮะอ่ะ ก็มีเซิร์ฟอะไรบ้างครับผมนี่มีเซิร์ฟผมด้วยนะฮะ เออไม่รู้เขาได้ยังครับผมนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมขอลองเข้าเซิร์ฟของ The Hive หน่อยละกันนะผมเซิร์ฟใหญ่นี่เซิร์ฟ The Hive มันเป็นเซิร์ฟใกล้บ้านแล้วก็มาลองดูซิว่าเป็นยังไงผู้ชมครับ เขาไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟมันเก่าเกินไปผู้ชมครับนี่นะฮะอ่าก็คือเซิร์ฟใหญ่ยังไม่ได้ครับผมและเซิร์ฟผมอ่ะ เออได้หรือเปล่าอันนี้น่าสนใจผู้ชมครับเข้าไม่ได้เหมือนกันเซิร์ฟยังไม่อัปเดตนะฮะจุ๊บๆผมเองผมเองก็ไม่มั่นใจนะว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้เสร็จเนี่ยไม่มั่นใจว่าเจ้าซีนี่อัปเดตเซิร์ฟนี้หรือยังครับผม เออ แล้วก็ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตอนที่ผมลงคลิปนี้ผมซีจะอัปเดตเซิร์ฟนี้หรือยังครับผมนะฮะอ่ะก็อาจจะเอาที่อันที่เออผมอาจเข้ามาเล่นใหม่อาจจะอัปเดตแล้วก็ได้ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะทีนี้ผมจะลองสร้างโลก New World ครับผม ทีนี้ผมจะลอง create new world ผู้ชมครับ เพราะว่าเราจะเออลองมาผมทำการ สร้างก็ผมนะครับเพราะผมจะลองใช้ฟีเจอร์ที่เขาบอกว่าเออปรับแสงสว่างของตัว ไอตัว light block นะฮะเป็นยังไงผู้ชมปรับเป็นครีเอทีฟก่อนละกันนะฮะไม่มันจะต้องเปิด experiment ไงผมเปิดเผื่อไว้ก่อนละกันนะครับเผื่อมันต้องใช้นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะเออ เออทำกันแค่นี้แหละนะฮะ แล้วก็ create ผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะที่ผมจะลองเออเสกก็ตัว light block ออกมาผู้ชมครับ เออ ทำไม chunk มัน generate แปลกๆไว้เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนาย generate อย่างเงี้ยนาย ว้า มันแปลกๆงั้นเราเนี่ยฮะ โอเคซึ่งตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมๆหมดเลยผู้ชมครับก็ generate มันประหลาดประหลาดนะฮะ แต่ดูดิภูเขาใหม่ผู้ชมโอ้ภูเขาใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าไอตัวเขาเลสโน จะเริ่มมาแล้วปะเนี่ยผู้ชมครับ อันนี้ภูเขาแบบใหม่เนาะ นี่ครับผมมีเขาเรียก snow ด้วยผู้ชมครับ ระวังนะฮะภูเขาแบบนี้อันตรายผู้ชมฮะ ถ้าไม่มีชุดหนังเนี่ยคืออาจจะแข็งตาได้ผู้ชมนะฮะขอให้ระวังขอให้ระวังผู้ชมโชคดีครับผม แล้วก็ทีนี้ ผมจะลองใช้ในส่วนของตัว light block กันสักหน่อยผู้ชมครับเป็นยังไงผู้ชมครับ อ่า L I G H T นะฮะต้องพิมพ์ give ก่อนลืมต้องทับ G I V E P L I G H T แล้วก็เออมี underscore แล้วก็ L O C K จำนวน เอาสัก หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ data ผมเอาเป็น อ่ะศูนย์เลยแล้วกันผู้ชมครับปุ๊บนี่นะฮะ อ่ะผมได้ระบบสูตรมาแล้วเนาะ ทีนี้เอาผมนะครับ อ่ะถ้าเกิดผมจะวาง light block นะฮะ เดี๋ยวหาที่วางมืดๆหน่อยผู้ชมฮะ จริงๆ ปรับเวลาเลยก็ได้นี่หว่า เออ จะไปยากอะไรอะฮะ โอเค เอาเป็น night ปุ๊บ โอเคนะ จะเริ่มมืดนะนะผู้ชม จริง midnight เลยก็ได้นะเอาจริง เออทำไมทำคิดไม่ได้วะทำง่ายๆแค่นี้ผมลองอ่านผู้ชมครับ ปุ๊บได้เลเวลศูนย์นะถ้าเกิดผมถือเนี่ยปุ๊บออกเนี่ยก็จะไม่เห็นใช่ไหมฮะถ้าผมถือนี้ปุ๊บ อ่า มันก็จะเห็นครับผมทีนี้ผมลองแตะผม ปุ๊บไอเลเวลก็เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งผู้ชมครับ นี่นะฮะ สองออกมาเริ่มสว่างแล้วนะฮะสามนี่เริ่มสว่างแล้ว สี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าคลิกใหม่ก็จะเป็นศูนย์นะก็เป็น reset ใหม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ถือเนี่ยก็เป็นการ reset นะซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ได้ถือเนี่ยครับผมนะครับปุ๊บ เนี่ยนะฮะมันก็จะเออไอ้บล็อก light ไอ้ light block ก็จะไม่หายไปนะถ้าเราถือ light block ด้วยปุ๊บ หนึ่งสามารถที่จะเอาอะไรออกไปได้ผู้ชมครับนี่นะก็เป็นการแก้ปัญหาเพิ่มเติมสำหรับคนสร้าง add-on ครับผมว่าเฮ้ยระวังระวังเหมือนระวังบล็อกแสงไว้ตรงไหนปรากฏว่าเราไม่รู้ให้มันอยู่ไหนนะครับผมนะฮะเพราะมันไม่ขึ้นทีนี้นี่เกมก็เลยทำการแก้ปัญหาตรงนี้ให้แล้วผู้ชมครับนี่นะฮะอ่ะ ก็บอกว่าเป็นฟีเจอร์ข้างที่ผมว่าข้างโอเคนะจริงฟีเจอร์มันโอเคนะปุ๊บเนี่ยปุ๊บเห็นไหมฮะอันนี้ผมก็ตีไม่โดนนะฮะไม่มีทางตีโดน light block ถึงนี้ปุ๊บ อันเนี้ยถึงจะตีโดน light block ได้บอกเลยว่าเป็นฟีเจอร์ที่โคตรเจ๋งผู้ชมครับนี่นะฮะอ่ะโอเคเนาะ เออทำไม HUD มันดูแปลกๆวะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม HUD ตอนพอมันดูแปลก เมื่อเขาเอาชิเมนเข้ามาปุ๊บแล้วทีนี้เขาทุกอย่างเรื่องทุกอย่างขึ้นไปแล้วก็ปุ่ม feedback มันหายไปด้วยว่ะนะฮะเกิดอะไรขึ้นเอ่ยนะครับ เออคุณผู้ชมครับก่อนที่จากกันไปผมขอทำไว้แป๊บหนึ่งผู้ชมฮะคือผมนึกได้ว่ามันมีเออการแก้บั๊กอีกตัวหนึ่งผู้ชมฮะไม่ใช่แก้บั๊กสิมันเป็นเหมือนฟีเจอร์ใหม่นะฮะอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ดีกว่าผู้ชมครับ ทีนี้ผมจะเปิดไอตัวเออ Text to Speech นะฮะ
Text to Speech for Chat Toggle สาม off เจ็ด off
โอเคอันนี้พอมั้งนะฮะอ่ะแชทอาจจะไม่ต้องใช้ครับผม
Enable Camera Take Toggle เจ็ด off เจ็ด off
เหมือนเกมสำหรับคนพิการทางสายตาผู้ชมครับ
Back Button หนึ่ง of ยี่สิบสอง Resume Game Button หนึ่ง
เรซูเม่เกม <laughs> ผมกดไม่ได้โอเคได้แล้วผู้ชมครับ
of เจ็ด
ทีนี้ถ้าผมแตะ ที่เทพนะฮะ
สอง of สิบ Cut Copper หนึ่งร้อยสามสิบสาม of หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง of หนึ่งร้อยแปดสิบ
คืออะไรไอดีเหรอ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า of หนึ่งร้อยแปดสิบ Granite Stair เจ็ดสิบ of Polished Diorite Stair เจ็ด
เฮ้ยอะ
Spruce Fence สามสิบเก้า of หนึ่งร้อยแปดสิบ Polished Diorite Stair เจ็ดสิบ Polished Andesite Stair เจ็ดสิบห้า of หนึ่งร้อยแปดสิบ
เฮ้ยบวกยันแถวว่ะ
Crimson Fence สี่สิบห้า of หนึ่งร้อยแปดสิบ
เอ้ย ไอ้ยะ
Close หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด of หนึ่ง Layer View
อันนี้เป็นว่าที่เขาปรับใน changelog ผมอ่านใน changelog เจอมาคือส่งตัวพวกนี้แหละผู้ชมครับนี่นะฮะมีการปรับปรุงครับผม
of สิบ
ก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมสำหรับใครที่อ่าน changelog เติมเพิ่มเติมผมทิ้งลิงก์ changelog ไว้ใต้คลิปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชมกด subscribe สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย